หนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่มสองตอนน้ำมนต์เจ้าแม่กวนอิมผลงานของอรสานนท์ตอนเจ้าแม่ให้ลาภ เรื่องที่จะเล่านี้ไม่เกี่ยวกับการเจ็บไข้และก็คิดว่าคงไม่ผิดอะไรถ้าจะเล่าสู่กันฟังไปตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับตัวฉันเอง แต่ขอร้องว่าท่านผู้อ่านอ่านแล้วอย่าถือเป็นจริงเป็นจังจนเกินไปเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นบางทีก็เกิดบางทีก็ไม่เกิดไม่ใช่จะเกิดเสมอไป ตามที่เคยพูดอยู่เสมอว่าฉันเป็นคนดื้อและเป็นคนไม่ยอมเชื่อไม่ค่อยจะเชื่อทั้งๆที่เป็นจริงทุกทีเสียงที่บอกอยู่บ่อยๆจนจะเจ็บจะตายก็หลายที เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเวลาประมาณ สิบนาฬิกามีเสียงมาบอกที่หูขวาว่าวันนี้ลอตเตอรี่ออกเล่นหวยสิ ฉันก็ถามในจิตว่าเลขอะไร ก็บอกว่าเจ็ดสามศูนย์ ฉันก็ตอบว่าไม่เอาหรอกไม่ชอบเบอร์นี้ไม่เล่นหรอก แล้วก็มีเสียงบอกแบบงอนนิดๆว่าบอกให้ไม่เชื่อก็แล้วไป ฉันก็เฉยแล้วก็ไม่ได้เล่นผลปรากฏออกมาตรงเพงเลยเจ็ดสามศูนย์ฉันตกใจหมดเลยทำให้คิดว่าเอนี่ถ้าเสียงที่บอกไม่โกรธที่มาบอกแล้วไม่เชื่อมาบอกอีกเมื่อไหร่น่ากลัวจะลองเชื่อดูสักทีแต่น่ากลัวจะไม่มาบอกอีกแล้วเพราะฉันไม่ค่อยจะเชื่อฟังอยู่เสมอทั้งก็ไม่ค่อยจะชำนาญในทางนี้อยู่แล้วด้วย วันที่สามสิบมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้มีไปรษณีย์ส่งมาที่จดหมายตามเคยในบรรดาจดหมายเหล่านั้นมีอยู่ฉบับหนึ่งเขียนมาจากต่างจังหวัดเปิดซองออกได้ส่งเงินธนณัฐมาร่วมทำบุญด้วยเธอเล่าว่า โรคภัยไข้เจ็บของเธอที่เป็นหลังจากดื่มน้ำมนต์แล้วก็ได้หายไปจนหมดสิ้น เธอเล่าว่าวันที่มารับน้ำมนต์ได้เช่าเจ้าแม่ไปบูชาด้วยหนึ่งองค์นำไปกราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภเจ้าแม่ท่านก็ดลบันดาลให้ถูกลอตเตอรี่ได้เงินมา หกพัน บาท เธอดีใจมากว่าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินจะขอพาเพื่อนมารักษาตัวอีกในต้นเดือนกุมภาพันธ์ เจ้าแม่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆขอยอมรับเพราะท่านเที่ยวไปดลใจให้บรรดาลูกศิษย์ที่มาเช่าท่านไปบูชาถูกหวยไปตามๆกันบางคนถูกเป็นล้านเพราะเขาซื้อมากฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมฉันจึงไปเข้าฝันเขากับเจ้าแม่บ่อยและมากที่สุดไปรักษาให้ไปช่วยบอกอะไรๆในทางที่ทำให้เขาต้องดันด้นมาหากันจนตัวฉันเองก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ อีกรายหนึ่งอย่าเอ่ยนามท่านเลยท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีสมัยหนึ่งได้มาหาเนื่องด้วยอ่านหนังสือญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่มหนึ่งรู้สึกศรัทธาและเลื่อมใสมากก็อยากจะมาพบตัวจริงเพื่อมาขอพรและยังบอกอีกว่าได้ซื้อทีแรกเล่มเดียวแต่พออ่านแล้วเห็นว่าเป็นหนังสือที่น่าทึ่งจริงๆเลยซื้อไปแจกเพื่อนๆอีกเป็นสิบเล่ม วันนั้นฉันก็ขัดศรัทธาท่านไม่ได้ ท่านขอให้เป่าศีรษะก็เลยเป่าให้ และขอบารมีเจ้าแม่ให้ประทานพรให้ ถัดมาอีกไม่กี่วัน ท่านกลับมาอีก บอกว่าพอได้เป่าหัวไปก็ไปซื้อลอตเตอรี่ เกิดถูกขึ้นมาทั้งสองใบ เลยขอนำเงินมาทำบุญร่วมมูลนิธิเด็กยากจนด้วยคน มีรายการแปลกที่น่าจะเล่าให้ฟังอีกราย คือเมื่อเช้าวันที่หนึ่งมิถุนายน พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เด็กรับใช้ถือโทรศัพท์ไร้สายขึ้นมาจากข้างล่างบอกว่ามีฝรั่งจะพูดด้วย พอฉันรับ ผู้พูดเป็นฝรั่งใช้ภาษาอังกฤษ เขาบอกว่าเขาได้รับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และการรักษาของฉันจากหนังสือ ด้วยความแปลกใจฉันถามไปว่าเขาเป็นชาวต่างประเทศ ทำไมเขาถึงรู้ในเมื่ออ่านภาษาไทยไม่ได้ เขาบอกว่ามีเพื่อนคนไทยเล่าให้ฟัง เขาได้พยายามมาหาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ได้พบ ขอความกรุณาเป็นพิเศษ ขอเข้าพบในวันใดก็ได้ เพราะเขามีลูกแฝดต้องดูแล ปล่อยคนใช้คนเดียวไม่ได้ ฉันก็เลยอนุญาตให้เข้าพบได้ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายนเวลา สิบนาฬิกา เขามาจริงตามนัดพร้อมภรรยาซึ่งเป็นคนไทย เคยไปศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้พบกันที่นั่นและแต่งงานกัน เขาพาลูกแฝดชายมาด้วย เรื่องที่เขามาเล่าให้ฟังก็คือ เขาบอกเขาไม่ได้สนใจหรือเชื่อถือในเจ้าแม่ หรือตัวฉันมาก่อนเลย แต่ด้วยความตั้งใจอยากจะทดลองความจริง อยากจะพิสูจน์ เขาได้บอกกับเจ้าแม่ว่า ถ้าเจ้าแม่อยู่กับฉันจริง ศักดิ์สิทธิ์จริง ก็ขอให้เขาได้ลาภอะไรก็ได้ภายในเจ็ดวัน เขาบอกเจ้าแม่ได้มาเข้าฝันเขา และให้เลขหนึ่งห้าแก่เขา ภรรยาเขาเอาไปเล่นหวยใต้ดิน หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ถูก ได้เงินมา หกพัน กว่า เขาจึงยอมเชื่อและเปลี่ยนจากนับถือคริสต์มาเป็นศาสนาพุทธ และไม่กินเนื้อเลย ยิ่งเขาได้มาเห็นฉัน เขายิ่งเพิ่มความศรัทธามากขึ้น และแน่ใจว่าเจ้าแม่มาอยู่กับฉันแน่นอน ขณะนี้ภรรยาเขาเป็นโรคปวดหลัง เลยขอถือโอกาสนี้ ขอน้ำมนต์ไปรักษาภรรยาของเขาด้วย ตลอดเวลาเขาพูดอย่างคล่องแคล่ว ภรรยาเขาแทบจะไม่ได้พูดเลย เวลามาพบก็กราบที่เท้าสามครั้ง ครั้นจะลากลับก็กราบที่เท้าสามครั้ง ด้วยกิริยาที่นอบน้อมที่สุด เจ้าแม่กวนอิมนี้ ใครอย่าลองดีกับท่าน แต่มีข้อแม้อยู่ว่าผู้ที่ลองดีนั้น ด้วยใจบริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้าใจไม่บริสุทธิ์หรือมาในรูปต่อต้านหรืออิจฉาริษยา คนผู้นั้นก็จะยิ่งได้รับผลไปในทางที่ตรงข้ามกับความสุข และจะไม่สมหวังในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตราบใดที่ใจยังเป็นพาลอยู่ จิตก็ยิ่งรุ่มร้อนเป็นไฟหาความสุขมิได้ ตราบใดที่เปลี่ยนใจหันมาเคารพบูชาท่านด้วยจิตที่บริสุทธิ์ นั่นแหละจึงจะพบกับสิ่งที่ตนปรารถนา ทุกวันนี้ด้วยบารมีของเจ้าแม่ท่านศักดิ์สิทธิ์เหลือล้นช่วยบำบัดทุกร้อนความเจ็บไข้สารพัดชนิดได้อย่างประหลาดมหัศจรรย์และถ้าฉันอธิษฐานจิตให้พรผู้ใดแล้วมักจะเกิดเป็นผลที่ดีจริงๆขนาดช่วยข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงต่างประเทศผู้คนยอมรับเลื่อมใสศรัทธากันทั่วหน้าเพราะเขาได้ประจักษ์แก่ตาและญาติพี่น้องขนาดหมอที่โรงพยาบาลต่างๆยังแนะนำให้คนไข้มาหาเองก็มี หลังๆมานี้มีรายการแปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่าง มีอยู่รายหนึ่งเธอมากี่ครั้งกี่หนและกี่โมงก็ไม่เคยได้เบอร์เลยจนหมดปัญญา วันหนึ่งเธอพาลูกสาวมาด้วยยังไม่กี่โมงเลยมีคนมาวางรองเท้าที่หน้าบ้านไว้เป็นแถวยาวเหยียดนับได้ห้าสิบเอ็ดคู่ ลูกสาวก็ขี้เกียจคอยก็ชวนมารดากลับแต่เกิดความคิดประหลาดขึ้นมาว่าขอลาภเจ้าแม่แทนก็แล้วกันแต่ก็ไม่รู้จะไปแทงเบอร์อะไร เธอได้นึกขึ้นมาได้ว่าเออรองเท้าวางอยู่ห้าสิบเอ็ดคู่เอาเบอร์รองเท้าที่วางนี่แหละไปแทง พอถึงวันลอตเตอรี่ออกเจ้ากรรมแท้ๆเลขท้ายข้างบนออกสี่ห้าหนึ่งเธอเลยถูกหวยไปหลายสตางค์ก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ไม่ได้ถาม เรื่องแบบนี้มีบ่อยๆบางคนก็เอาเบอร์ที่ได้ไปซื้อหวยแล้วเกิดถูกบางคนมาบูชาเจ้าแม่ก็ดูเบอร์ที่ข้างใต้ที่เขาตอกเบอร์มาจากเมืองจีนก็ถูกลอตเตอรี่เข้าจนได้บางคนเวลาเข้ามานั่งอยู่ในห้องแจกน้ำมนต์ก็มาคอยจับตาดูอากัปกิริยาของฉันซึ่งฉันไม่รู้ตัวเลย ครั้งหนึ่งฉันทำมือให้ดูว่าเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรนั้นท่านทำมือลักษณะอย่างนี้คนก็พากันไปตีเป็นเลขศูนย์สามแล้วเจ้ากรรมเลขก็ออกศูนย์สามก็เลยถูกกันไปหลายคนประหลาดจริงๆต่อไปเป็นตอนที่สองนะครับ ตอนเป็นตายเท่ากัน คราวนี้จะเล่าเรื่องคนไข้ซึ่งมีอาการหนักมากใกล้ตายแค่คืบเดียวจริงๆหมอเอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู เจาะคอหรือเจาะตรงไหนก็จำไม่ถนัด คืนวันหนึ่งเวลาสี่ทุ่มเศษแล้วมีโทรศัพท์เครื่องบนซึ่งฉันมีไว้ใช้ส่วนตัวโดยเฉพาะจะบอกเบอร์นี้ก็เฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นโทรศัพท์ดังขึ้นฉันตกใจหมดกำลังอ่านหนังสือธรรมะเพลินๆหนังสือประเภทนี้อ่านแล้วใจต้องอ่านตามต้องอ่านให้เข้าใจต้องให้ซึมเข้าไปในสมองและจิตใจจริงๆจึงจะได้ผล เสียงตามสายคือหมอไพศาลซึ่งลงในหน้านิตยสารชื่อดังเป็นประจำ หมอไพศาลโทรศัพท์มาบอกว่าคุณพี่ครับเพื่อนผมคนหนึ่งกำลังเจ็บอาการเป็นตายเท่ากันเส้นโลหิตหัวใจตีบหมอไม่กล้าผ่าเพราะร่างกายยังไม่แข็งแรงหมอบอกว่าน่ากลัวอันตรายมาก ผมสงสารเขาอยากจะมาขอน้ำมนต์คุณพี่ไปให้เขาดื่มเผื่อเจ้าแม่จะช่วยให้เขารอดได้จะได้ไหมครับพรุ่งนี้ผมจะไปรับ ฉันบอกอนุญาตทันทีถามชื่อจุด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 จำได้แต่จนแล้วจนรอดก็จำนามสกุลไม่ได้ รุ่งขึ้นฉันเสกน้ำมนต์มอบให้ไปทั้งๆไม่มีนามสกุล น้ำมนต์เอาไปทั้งหมดสามครั้งครั้งละสามถุง ผลปรากฏออกมาว่าคนเจ็บไม่ต้องใช้ออกซิเจนถอดออกเลยหายใจได้เองทานอาหารได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มานอนห้องพิเศษ ตอนเริ่มดีใหม่ๆหมอจะผ่าตัดหัวใจคนไข้ไม่ยอมจะขอรักษาด้วยน้ำมนต์ ผลสุดท้ายหมอเองก็ยอมรับว่าไม่ต้องผ่าแล้วเพราะหัวใจทำงานดีแล้วที่ว่าตีบก็หายไปและก็กำลังจะกลับบ้านแล้วด้วย แม้กระนั้นคนไข้ก็ยังไม่ยอมทิ้งน้ำมนต์จะขอดื่มต่อไปเรื่อยๆเพื่อรักษาให้หายจริงๆจึงจะหยุดใครที่รู้จักหมอไพศาลลองโทรศัพท์ไปถามดูซิว่าจริงหรือเปล่า ความที่มันมหัศจรรย์เสียจนหมอต้องถามว่าใครรักษานี่พอหมอไพศาลบอกชื่อฉันหมอพยาบาลร้องอ๋อไปตามๆกันเพราะคนไข้ที่โรงพยาบาลนี้มารักษาที่ฉันกันจนหมอพยาบาลคุ้นหูดีมานานแล้วบางครั้งหมอเห็นหมดหนทางจริงๆยังแนะนำคนไข้ให้มาหาฉันเองด้วยซ้ำฟังดูก็แปลกดีแต่ก็ถือว่าเป็นกุศลร่วมกันมากกว่าอย่างอื่นและผลที่คนไข้จะยังไม่ถึงที่ด้วยก็เลยให้มีอันได้มาพบและบารมีของเจ้าแม่เขาก็รับได้ผลจึงเกิดดังที่เล่ามานี้ จบ อี พี นี้แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ